นะครับก็ช่วงเช้านะครับ
สำหรับสำนักงานกกพ.ประจำเขต 8 ชลบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดชลบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราดและโครงการกำกับการและสร้างเครือข่ายร่วมการสัมมนาในวันนี้ประกอบไปด้วย
แทนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของจังหวัดฉะเชิงเทราท่านผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการท่านพลังงานจังหวัดตลอดจนสื่อมวลชนกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นปัญหาที่ผู้ใช้พลังงานต้องเจอกับภาวะเดี๋ยวท่านก็ดูว่าทำไมเขารู้สึกว่าค่าไฟแพงเหล่านี้ได้ให้วางแผนบ้านถอดบทเรียนแล้วเอามาใช้ในการมีกล่องของไฟฟ้าโดนยกหม้อไฟไปก็แจ้งก็ถึงซึ่งอันเนี้ยยังก็มองเป็นปัญหาพื้นฐาน แล้วฤดูเดี๋ยวนี้มันมีแค่ร้อนแอร์ติดไม่ยากหรอกค่ะ ใครก็ติดได้เพราะเดี๋ยวนี้แอร์ราคาถูกแต่ค่าไฟเนี่ยเป็น
พลังงานคือสิ่งจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน เพราะไม่ว่าในกิจการใดหรือในการดำเนินชีวิตของเราทุกคน ก็ล้วนแต่ต้องใช้พลังงานทั้งสิ้น การกำกับดูแลด้านพลังงานของประเทศจึงมีความสำคัญยิ่ง เพื่อให้ระบบไฟฟ้ามีความมั่นคง สามารถให้บริการอย่างเพียงพอ ทั่วถึงในราคาที่เหมาะสม สะท้อนต้นทุนการประกอบกิจการพลังงาน
งานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานออกใบอนุญาตให้กับโรงไฟฟ้านะคะ ด้านที่สองนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นบทบาทหนึ่งนะครับสองคนนะครับ
กับชาวบ้านกับไฟฟ้านะครับ ผมพูดถึงกกพก่อนรับมั่งไม่รับมั่ง นะครับ ชาวบ้านก็กังวลผมเนี่ยใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน